ทีนี้ เอาเป็นไงบ้างของโยมพิจารณาแล้วมัน ใช่ใช่ไหม
แต่มีความรู้สึกว่า ในการดึงเข้ามาสู่การปฏิบัติ
เอาถือใหม่
ในการที่จะดึงเข้ามาสู่ในการปฏิบัติ ก็พยายามเหมือนเหมือนกับว่า เหมือนว่าตอนนี้เราเรารู้โดยโดยสมองเรา ความจำโดยสมองของเรา แล้วเราเหมือนว่าฉันต้องบอกตัวเองว่า ฉันเห็นใช่ไหมอันเห็นเห็นอย่างที่ที่ท่านบอกไหมว่า เห็นท่าน
อืม
อ่า เราก็เราเห็นท่านแล้วเราก็มามองว่าเรากำลัง เราเราก็เห็นตัวเราเองว่าเรากำลังมองท่าน
อืม
<laughs> อย่างเงี้ยเราก็เห็นตัวเราเอง ซึ่งมันก็เป็นคือตัวรู้ ก็คือเราเรามีตัวเหนือมามาเห็นเรา
มา เออมาเห็นเราใช่อ่า
มาเห็นเรา มามาเห็นตัวเราว่าเราเรามองท่านอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ใช่
อันเนี้ยเหมือนเหมือนว่าตอนเนี้ยเรา คือคือคือกำลังนึกถึงในในเชิงปฏิบัติ ถามว่าจิตจริงๆอ่ะข้างในอ่ะ เขาเขายังเขายังไม่ตอบสนองอ่ะ
<laughs> เออ
เขายังไม่ตอบสนอง
มันยังไม่ยอมรับ
เออมันมันก็เลยความรู้สึกว่ามันก็บอกว่าเอ๊ะเราต้องต้องคิดอย่างนี้ไปตลอดเปล่าคือกำลังกำลังคิดอยู่ว่า ขบวนการในการที่จะนำเข้าไปสู่ในการปฏิบัติแล้วเพื่อจะบอกจิตว่านี่เธอต้องอย่างนี้นะ อย่างเงี้ย มัน <laughs> มันยังติดตรงนี้อยู่
คือบางบางคนมันก็ผ่านขั้นตอนก็หลายขั้นตอนเช่นอาจจะสอน สอนว่าอ่ะ เห็นอยู่นะตัวเนี้ยตัวเนี้ยเห็นอยู่แล้วก็เอ้ยมันเป็นสิ่งถูกเห็น แล้วก็สอนบ่อยๆสอนบ่อยๆมันก็จะทำให้หลุดจากไอ้ตัวนี้ได้แต่มันก็จะมีเราไปคาอยู่ไอ้ตัวผู้สอนนั่นแหละ จะเป็นตัวเราอีกตัวหนึ่งแต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็ไปรู้ไอ้ตัวที่สอนอีกทีหนึ่งว่าไอ้ตัวที่สอนมันก็เป็นสิ่งถูกรู้เหมือนกัน คือมันเป็น step แต่ว่าถ้าบางคนไม่ต้องสอนเลยแค่รู้ตัวเองแล้วก็ไม่ต้องอ้างเหตุผลอะไรแค่รู้ตัวเองปั๊บ มันเหมือนมันจะเข้าใจไปเลยอ่ะพอรู้ตัวเองปั๊บมันจะเข้าใจไปเลยว่าไม่ใช่ตัวเอง เห็นไหมพอรู้ตัวเองมันรู้เลยว่าไม่ใช่ตัวเองเพราะมันเป็นสิ่งถูกเห็นถูกรู้แบบเนี้ย มันก็แต่จริงๆเรื่องนี้แหละเหมือนกับว่าหลวงพ่อให้แนวทาง แต่ไอการที่จะเป็นเทคนิคจะเป็นอะไรก็ต้องไปไปเรียนรู้ด้วยตนเองไปฝึกไปซ้อมเอาเอง มันทำไมอ่ะบางคนอ่ะกรรมฐานอ่ะจริงๆมันก็มีอีกกรรมฐานหนึ่งเขาเรียกว่าพิจารณากาย แยกกาย แยกกายเนี่ยให้มันเป็นส่วนส่วนส่วนเลยนะ ผมขนเล็บฟันหนังเอ็นกระดูกเนี่ยแยกมาเป็นส่ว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 นจนกระทั่งว่าเห็นแต่ละส่วนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเราเห็นไหมบางคนก็ก็ย้ำเฉพาะเรื่องกาย ย้ำไปย้ำมาบางทีแตกระเบิดปึ้งไปเลยแล้วสุดท้ายเข้าใจแจ่มแจ้งเลยว่าร่างกายเนี่ยไม่ใช่เราคือกรรมฐานของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันก็มีหลายหลายหลายแบบนะ แต่แล้วก็แบบไหนก็ได้ขอให้มันเป็นมีความเห็นถูกว่ากายเนี่ยจิตเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรา แล้วแต่ถนัดนะอย่างบางคนจริงอ่ะพิจารณาโหแยกมาเป็น เอ่อเหมือนกับว่าแยกชิ้นส่วนเหมือนกับว่ารื้อรถออกอะรถทั้งคันน่ะรถยนต์น่ะเนาะ มองทั้งคันว่าเป็นรถยนต์ถอดเลยถอดอะไร เป็นแยกชิ้นเลยก็ปรากฏว่าแต่ละชิ้นน่ะมันก็ไม่เป็นรถ จึงเลยเข้าใจขึ้นว่ารถไม่มีอยู่จริงแต่ที่มันมีเพราะว่าอะไรหลายๆส่วนมาประกอบกัน คนเราก็เหมือนกันเนี่ยที่เรียกว่าเราเนี่ย มันประกอบด้วยทั้งหลายอย่างใช่ไหม ถ้าแยกมาเป็นขันธ์ห้าก็คือประกอบห้าขันธ์ถ้าแยกมาเป็นธาตุก็สี่ธาตุดินน้ำไฟลมนะถ้าแยกมาเป็นธาตุเอ้ยไอ้นี่ธาตุและดินน้ำลมไฟเป็นธาตุถ้าแยกมาเป็น อะไรล่ะขันธ์ห้าธาตุ อะไรงั้นเราลืมอะไร ฮะ อายตนะก็ได้เอออายตนะก็ได้ อีกอันหนึ่งอะไรอ่ะ ธาตุอายตนะ แยก ผมขนเล็บฟันหนังเออก็ได้เนาะประมาณเนี้ยเห็นไหมต้องแยกไงถึงจะได้เข้าใจว่ามันไม่มีเราไม่เป็นเรา แต่ถ้าไม่แยกนะมันเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยมันยังไงก็เป็นเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องแยก แต่ที่หลวงพ่อบอกว่าให้เห็นตัวเราเนี่ยจริงๆมันแยกแล้วแหละว่าตัวเราเป็นสิ่งถูกรู้เห็นไหมมันแยกออกไป แล้วก็รู้เนี่ยมันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งเห็นไหมได้เป็นสองสิ่งละก็แยกกันไม่ใช่เป็นสิ่งเดียวกันก็ทำให้หลุดจากตรงนี้ตัวเราได้ มันต้องการพิจารณาต้องต้องแยบคาย ต้องแยบคายแยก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 ชิ้นส่วนแล้วก็ต่อมาก็แยกจิตใช่ไหมจิตก็คือมันมี มีความคิดมีอารมณ์นะมีสิ่งถูกรู้มีวิญญาณอะไรก็แยกแต่ละอย่างก็ปรากฏว่านามธรรมเนี่ยแต่ละอย่างมันก็ไม่ได้เป็นตัวตนอะไรก็ทำให้ อ่า เขาเรียกว่าความเห็นผิดมันก็หายไปได้เงี้ย เพราะนั้นการพิจารณาจริงๆมันต้องมีนะเวลาเดินจงกรมอ่ะเวลาเดินไปมันมีสภาวะรองรับอยู่แล้วแล้วก็เห็นมันแล้วก็พิจารณาไป รองรับเช่นกายกับจิตอย่างเงี้ยกายก็เดินไปเคลื่อนไหวไปแต่จิตมันคิดได้มันมีอารมณ์หงุดหงิดได้โมโหได้เบื่อได้เห็นไหมเราหัดแยกพอแยกเสร็จมันก็เป็นสิ่งถูกรู้แล้วก็เข้าใจได้ว่าไอ้แต่ละอย่างอ่ะ มันมันเป็นตัวตนไม่ได้หรอกเห็นไหมมันก็จะเกิดปัญญา เมื่อพิสูจน์แต่ละอย่างเป็นตัวตนไม่ได้พอมันมารวมกันยังไงก็ไม่เป็นตัวตนแหละ ใช่ไหมพอแยกแต่ละอย่างมันไม่เป็นตัวตนพอมารวมกันยังไงก็ไม่เป็นตัวตน อันนี้คือปัญญาต้องทำเอาเองนะนี่บอกให้ฟัง <laughs> เออบอกให้ฟัง อ่ะมีอะไรอีก แต่จริงไอ้ไอ้อ๋ออ่าตรงไหนอ่า
ขอทำความเข้าใจของตัวเอง
อ่า อ่า
ก็ที่พระอาจารย์สอนก็คือมีมีสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งถูกรู้ แล้วก็มีรู้ แล้วก็มีเรา สามอย่าง ทุกวันทุกวันคือที่ทำตอนนี้เหมือนฝึกที่จะให้เรารู้จักตัวรู้ให้เป็น รู้กับเรา มันเป็นคนละตัวใช่ปะคะ
ใช่ใช่รู้กับเราคนละตัว
ก็คือเหมือนเราฝึกเพื่อจะแบบว่ารู้จักตัวรู้พอรู้กับเราแล้วเราเราก็จะแยกได้เองใช่ปะคะ
คือถ้าถ้าตามประสบการณ์นะพอพอรู้เราเนี่ยนะ คือแต่เดิมอ่ะ เราไม่เคยรู้เรามีแต่เราอ่ะรู้นะแต่เดิม
ใช่ใช่ใช่ค่ะเราจะ เราจะคุ้นกับว่าตั้งแต่เด็กมาเลย
เรารู้
เรารู้เรารู้เรารู้มาตลอด
ใช่ใช่
เราก็เลยจะไม่รู้จักตัวรู้
ใช่ใช่
กับเรา
อ่า
ซึ่งเรามันติดกันมาก
ใช่ พอรู้เราเสร็จแล้วมันก็เข้าใจเลยว่าตัวเราเนี่ยเป็นถูกรู้
เราเป็นสิ่งถูกรู้ทันที
ชัดเจนมากเลยเป็นเราเป็นสิ่งถูกรู้แล้วก็เข้าใจด้วยปัญญาว่ามันมีอีกสิ่งหนึ่งแหละที่มารู้เรา แล้วก็มันก็พิจารณาในแต่ละสิ่งว่าไอ้ตัวเราเนี่ยเป็นสิ่งถูกรู้ไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าไอ้ฝั่งทุกข์
ค่ะ
ฝั่งที่มันเป็นทุกข์ทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตายนะไอ้ตัวเราเนี่ยแต่ไอ้ที่รู้อ่ะมันมันอยู่อีกฟากหนึ่งมันก็สามารถรู้เราไอ้ฟากนั้นแหละคือมันไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมันพ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตรงนี้เลยเหมือนกับว่าเข้าใจเลยว่าเนี่ยการปฏิบัติก็คือเพื่อพ้นทุกข์ก็คือต้องรู้แบบนี้ อ่าต้องรู้แบบนี้ โยมโยมฟังตามทันไหมล่ะคือเมื่อก่อนนะเอารับประสบการณ์ก็ได้เมื่อก่อนเนี่ยอย่างถามเรื่องเห็นกันอย่างเงี้ยถามว่าเห็นไหมสมมติว่ามีคนมาถามว่าเห็นไหมหลวงพ่อก็จะตอบว่าเห็น พอถามว่าแล้วใครเห็น เราก็ต้องบอกว่าผมเห็นหรือว่าเราเห็นถูกไหมมันก็มีแค่นี้แหละ มันมีสิ่งถูกเห็นโดยเราเป็นผู้เห็น ตอนนั้นนะมีมีความรู้แค่นี้ แต่ต่อมา ทำไปทำมาหลวงพ่อก็เล็งไปที่สิ่งนี้จ้องเพ่งไปมากๆจนรู้เลยว่าไอ้นี้อยู่ตรงนี้ ไอ้ตัวเราที่เป็นที่ว่าเป็นผู้เห็นเนี่ยอยู่อยู่ฟากนี้อันนี้อยู่ฟากนี้อยู่ฟากนี้ พอจ้องไปนานๆปั๊บเหมือนกับว่ามันวิ่งไปวิ่งมาคือวิ่งไปรู้ฟากนี้บ้างวิ่งมารู้ฟากนี้บ้างนะวิ่งรู้เนี่ยวิ่ง วิ่งมารู้ตรงนี้บ้างวิ่งมารู้ตัวเองบ้างเหมือนกับว่ามันวิ่งไปวิ่งมาไอ้ตัวรู้อะเนาะ แต่พอดูนานๆเอ้าไอ้ตัวรู้ที่มัน วิ่งไปวิ่งมามันก็เป็นสิ่งถูกรู้แฮะ พอเป็นสิ่งถูกรู้เสร็จแล้ว ตอนหลังก็มันก็อยู่นิ่งเฉยๆเลยไม่ต้องวิ่ง พอไม่วิ่งปั๊บมันเหมือนกับว่ามันรู้พร้อมก็คือรู้สิ่งถูกเห็นกับรู้ตัวผู้เห็นพร้อมกันไปเลย พอพร้อมกันอย่างนี้ปั๊บมันปิ๊งเลยว่าอ๋อมันมีอีกรู้หนึ่ง ที่มารู้พร้อมก็หมายความอีกรู้หนึ่งที่มารู้ทั้งสิ่งนี้แล้วมารู้ทั้งตัวเองก็เลยรู้จักไอ้รู้ขึ้นมาว่ารู้อันนั้นแหละ มันเป็นรู้ที่อีกสิ่งหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่เราร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะมันเป็นความรู้ใหม่ ใช่ไหมเป็นความรู้ใหม่ที่เหมือนกับว่ามีปัญญาไปเห็นไอ้รู้ตรงนั้น ทั้งๆที่จริงๆมันมีมานานแล้ว แต่ปัญญามันไปไม่ถึงพอเป็นอย่างนี้เสร็จเหมือนกับว่ามันได้ได้ความรู้ใหม่เนาะพอความรู้ไปปั๊บมันมีปัญญาเลยว่าไอ้ตัวเราที่เรียกว่าที่เป็นผู้รู้ผู้เห็นเนี่ยตัวเอ้ยเป็นตัวทุกข์นี่เองอยู่ฟากทุกข์ แต่รู้เนี่ยอยู่ฟากวิมุตติคือฟากพ้นทุกข์ เนี่ย เข้าใจปะ คนไหนไม่เข้าใจ <laughs> เอาให้เคลียร์นะก่อนก่อนเลิก <laughs> ก่อนก่อนเข้านอนสามทุ่มคืนนี้ เออถ้าไม่เข้าใจไม่เข้าใจตรงไหน สิ่งพวกนี้เนี่ยตอนนี้กำลังเหมือนกับเป็นกัลยาณมิตรเนาะกำลังช่วยบอกช่วยชี้แนะกัน จริงๆอ่ะมันมันมีรายละเอียดอีกเยอะแต่ว่าเหมือนกับว่าถ้าผู้ปฏิบัติเนี่ย เข้าใจเรื่องรู้เราแล้วเนี่ย ต่อไปอะไรก็ตามที่มันอยู่ในเราเนี่ยที่อยู่ในเราเนี่ยหมายถึงว่าอยู่ในกายก็ดีอยู่ในจิตในใจก็ดีมันจะเป็นสิ่งถูกรู้หมดเลย มันจะเป็นสิ่งถูกรู้หมดเลยนะไม่ว่าอะไรจะเกิดในจิตซึ่งเล็กๆนิดๆหน่อยๆที่มีการขยับได้เคลื่อนไหวได้เนี่ยมันเป็นสิ่งถูกรู้ไปหมดเลย มันรู้คือมันรู้ไม่ใช่เรารู้แล้วขั้นนี้มันไม่ใช่เรารู้แล้วเพราะเรารู้จักแล้วว่าไอ้ที่รู้มันไม่ใช่เราและไอ้ตัวรู้เนี่ยมันสามารถรู้ ทั้งในกายทั้งในจิตในใจเลยรู้หมดเลย รู้สิ่งที่เคลื่อนไหวในใจเช่นความโกรธความหงุดหงิดความไม่ชอบความ ความพูดหมุงหมิงหมุงหมิงในใจอ่ะมันจะถูกรู้หมดเลยพวกเนี้ย นึกออกไหมเนี่ย เออ อย่างโยมเนี่ยสมมติว่า โยมโยมนั่งฟังหลวงพ่อใช่ไหม โยมก็มองดูมองดูแล้วก็ตัวหลวงพ่ออยู่นี่ตัวโยมอยู่นู่นอ่ะ โยมมันไม่ได้พูดทางปากจริงอ่ะแต่มันพูดในใจอ่ะแล้วก็จะถูกรู้ได้ว่ามันพูดอะไร ใช่ไหมมันพูดในใจอ่ะเคยสังเกตดิโยมไม่ต้องเจตนาไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปดักรู้ไม่ต้องจ้องรู้หรอกเดี๋ยวจะเห็นเองว่าถึงโยมไม่พูดทางปาก แต่ในใจอ่ะมันพูด บางทีหลวงพ่อพูดเรื่องธรรมะแต่โยมอาจจะพูดเรื่องอื่นก็ได้หรืออาจจะพูดในเรื่องธรรมะก็ได้แล้วแต่ อย่างนี้เขาเรียกว่าพูดในใจแล้วก็มีไอ้รู้เนี่ยมันไปรู้สิ่งที่เกิดในใจ อ่าแต่จริงอ่ะว่าไปแล้วเนี่ยไอ้รู้นี่แหละก็คือใจนั่นแหละ เออ <laughs> หรือเรียกพุทธะก็ได้หรือว่าใจก็ได้รู้ เพราะนั้นน่ะ ใจนี่แหละมันจะเป็น เป็นความรู้ที่เรียกว่ารู้ออกจากใจรู้ด้วยใจ นะ นี่เป็นภาษาสมมุติ แต่ว่าให้รู้ตัวให้เป็นก่อนหลวงพ่อเหมือนกับจะบอกโยมแล้วว่าการที่จะให้รู้จักไอ้ธรรมชาติรู้เนี่ยต้องรู้ตัวเองให้เป็น รู้ให้เป็นคือรู้ตัวนะรู้ตัวเองอ่ะ ใช่ไหมเพราะถ้าเรารู้คนอื่นมันก็ยังมีตัวเราไปรู้ใช่ปะ แต่ถ้ารู้ตัวนั่นแหละ ตัวเป็นสิ่งถูกรู้แล้วก็มีรู้ <laughs> ชื่อมันก็บอกว่ารู้ตัว ตัวเป็นสิ่งถูกรู้รู้เป็นรู้ก็เลยรู้ตัว ตอนนี้รู้ตัวเป็นไหมขณะปัจจุบันนี้ อ่าก็แค่นี้แหละ ก็เป็นปัญญาเออเป็นความจริงรู้ความจริงรู้ตัว
คือ มันเห็นความคิดในรายละเอียดพอใจไม่พอใจอย่างนี้แต่ว่าเรารู้ตัวเป็นเราใช่ไหมคะ โยมไม่เข้าใจคือคือโยมมารู้ไงว่าแบบมันคิดอะไรหรือว่าพอใจไม่พอใจอ่ะ
อ่าอ่า อ๋อถ้า
คือใจมันจะกลับมาตรงเนี้ยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าใช่อย่างที่
ใช่ใช่ ถ้าโยมรู้ก็ยังไม่ใช่รู้ที่เราพูดถึง
ยังไม่ใช่
ถ้าเอ่อสมมติว่าคือบางคนเนี่ยมันจะมีตัวเราแหละเป็นผู้รู้ว่าไม่พอใจหรือพอใจใช่ไหมเหมือนกับว่ามีตัวเราเป็นผู้รู้
อืม
แต่ที่หลวงพ่อพูดเนี่ยมันเลยเลยตัวเราไปคือมันมีอีกสิ่งหนึ่งมารู้ตัวเราที่เป็นผู้รู้
แต่โยมจะเอามาอยู่ที่ใจเนี่ยแล้วมัน มันรู้คือ ก็เลยไม่รู้ว่าต้องไปเอาไปไว้ที่ไหนเพราะว่าก็ก็มันมาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็จะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันจะกลับมาที่ฐานใจเรา
ถ้าหลวงพ่อพูดอย่างนี้พอได้ไหม ที่โยมบอกว่ามันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ฐานใจเรา
ใช่
เราเป็นคนรู้นะใช่ไหม
เพราะว่าพระพระอาจารย์บอกว่าให้กลับมาดูเรา
เออดูเรา
โยมก็กลับมาดูเราตรงนี้
ไม่ใช่
นี่คือเราของโยม
เราของโยม ดูผิดตัวเดี๋ยวมันยังดูผิดตัวหลวงพ่อลำดับให้ฟังก็ได้เนาะ
ค่ะ
สมมติว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในใจใช่ไหม
ใช่
เกิดขึ้นในใจเช่นสมมติว่าอาการอะไรสักอย่างลองยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าหงุดหงิดนะ
ค่ะ
อ่าหงุดหงิดหงุดหงิดเนี่ยเกิดขึ้นในใจ
ค่ะ
แต่ ความหงุดหงิดเนี่ยมันรู้อะไรไม่ได้นะ นึกออกไหมมันจะต้องมีอีกสิ่งหนึ่งมารู้ความหงุดหงิด
ใช
นะ
่
สิ่งนั้นเนี่ยตามที่โยมพูดคือโยมเป็นคนรู้ว่าหงุดหงิดนึกออกไหม
ใช่
อ่าโยมเป็นคนรู้หงุดหงิด แต่ที่หลวงพ่อพ่อหลวงพ่อพูดเนี่ยคือ ให้มารู้ตัวโยมผู้รู้ความหงุดหงิด
โยมคิดว่าโยมเอามาไว้ตรงนี้แล้วว่ามันน่าจะเห็น
โยมคิดว่า
ใช่เพราะว่ามันก็คือกลับมาที่ตัว ตัวของคนดูก็คือก็คืออยู่ตรงเนี้ยมันก็คืออยู่ตรงใจโยมอะ
เอออยู่ตรงใจก็คืออาการไง
แล้วมันต้องเอาไปไว้ตรงไหนอะ
เนาะ
<laughs> ก็บอกกลับมาดูตัวเองเราไม่รู้จะมันเอาเอาไอ้ตรงเนี้ยไปไว้ตรงไหนอะหาไม่เจอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องคุยให้เข้าใจแต่น่าจะมีทางเข้าใจได้
ค่ะ
เอาหลวงพ่อทวนนะทวนใหม่ที่โยมพูดเนาะ ความหงุดหงิด เกิดในใจ นะ และโยมก็บอกว่าโยมเอาไปไว้ใช่ไหมอะไรนะเมื่อกี้
คือกลับมาที่ตัวเมื่อกี้ อาจารย์บอกว่ากลับกลับมาดูตัวไอ้ที่บอกว่าเป็นเราอ่ะก็คือกลับมาดูอ่ะ
อ่า
มันก็อยู่ตรงนี้อ่ะ
อ่าตัวตัวตัวเป็นเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเออ
ใช่ แล้วมันก็เห็นตรงนั้นอ่ะมัน มันมันใช่อันเดียวกันนะก็ไม่นมไม่เข้าใจ
เดี๋ยว เห็นเห็นอะไรนะ
ก็ก็คือคือคืออย่างเงี้ยค่ะตอนแรกพระอาจารย์อะพระอาจารย์จะใช้คำว่า เหมือนกับอายตนะภายนอก
อืม
เช่นแบบว่าอ่าเห็นพระพุทธรูป
อ่าอ่า
พอพอเห็นพระพุทธรูปก็ต้องไม่ใช่เราเห็นก็ต้องกลับมาดูที่ตัวนี้ก็คือโยมก็กลับมาตรงใจตรงเนี้ยตรงเนี้ย แล้วก็ แต่ก็ยังไม่ได้เห็นอะไรนะ ก็ก็คือดูสองชั้นคือรู้ว่าเห็นพระพุทธรูปแล้วกลับมาตรงนี้อันนี้อันนี้คือแบบว่าเหมือนเราเห็นไอ้ภายนอกไอ้แบบ
อ่า อืม
แต่ว่าไอ้ความคิดนี่มันพอดีพระอาจารย์ยังไม่ยกตัวอย่างเนาะแต่แต่อันเนี้ยโยมก็ทำอย่างเงี้ยแล้วโยมก็เข้าใจว่าอ๋อไอ้การแล้วพระอาจารย์บอกว่า
อ่ะ
เออแล้วเราจะรู้อารมณ์รู้ความคิดทุกอย่างในรายละเอียดซึ่ง ซึ่งซึ่งโยมก็รู้สึกว่าก็ก็รู้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ทำอ่ะ มันถูกไหม
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวถามนิดหนึ่งคำว่าโยมรู้อยู่ นะคำว่าโยมรู้อยู่มันหมายถึง หมายถึงอะไรล่ะโยมรู้อยู่
เอ่อ
โยมใช่ไหมโยมรู้อยู่
เดี๋ยวก่อนพระอาจารย์เราต้องบอกว่าอันนี้มันเป็นภาษาสมมุติ
เออลองดูนี้ โอเคนะอ่ะถ้าสมมุติแล้วอ่าโอเค
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่าโยมรู้อยู่อ่ะมันเป็นภาษาสมมุติแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคืออยู่ตรงนี้
โอเค อ่า
มันก็คือกลับมาดูที่ที่ตรงใจเราอ่ะ
อ่า ถ้างั้นต้องมีแสดงว่ายังมีผู้ดูสิ เมื่อกี้หรือว่าเป็นคำสมมติอีกเหมือนกัน ดูอยู่มัน
ก็ก็ก็พระอาจารย์บอกว่ามันยังดูแบบว่าเหมือนกับ ไม่เห็นก็ต้องดูสองชั้นก็คือดูข้างนอกแล้วมาดูข้างใน
เออเออ อ่า
ก็ก็โยมก็ทำข้างนอกข้างในแล้วมันจะในที่สุดแล้วมันจะทะลุออกไปแต่ตอนนี้มันยังมีผู้ดูเพราะเรายังดูไม่เป็น
อ่า ถ้ามีผู้ดูก็รู้ผู้ดู
ก็ก็ก็ดูผู้ดู
อ่าถ้าถ้ามีผู้ดูนะคือ ให้รู้ว่าผู้ดูเนี่ยมีอยู่แล้วก็รู้ถึงผู้ดู
อ่าก็โยมเลยเข้าใจว่าอ่าถ้าโยมดูพระพุทธรูปใช่ไหมแล้วผู้ดูของโยมก็คืออยู่ตรงนี้โยมก็กลับมาดูตรงนี้
อ่า
โยมไม่ถูกเหรอ
ใครจะอธิบายได้มั่งเนี่ยหลวงพ่ออาจจะอาจจะสื่อแล้วมันไม่ไม่ไม่เข้าใจตรงกัน
โยมอาจจะโยมคิดว่าโยมอาจจะไม่เข้าใจ
เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือบางทีเนี่ยบางทีเราใช้สมมุติบ้างเราใช้อะไรบ้างเนาะมันก็อาจจะไม่ชัดเจนอ่ะแต่ลึกๆบางทีมันก็เรานั่นแหละ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสักอย่างหนึ่งก่อน เออลองดูที่ลองดูที่อ่าเผื่อโยมจะภาษาที่สื่อแล้วโยมจะเข้าใจลองลองถอดอีกทีหนึ่ง
โยมเข้าใจว่าอย่างนี้ค่ะ เขากำลังเห็นความรู้สึกโดยตัวเขาเป็นคนเห็น แต่ว่าเขายังไม่ได้เห็นว่า เขากำลัง เห็นความรู้สึกนั้น
อืม
เขารู้สึกอันนั้นแต่ว่ายังไม่เห็นว่าเขากำลังรู้สึกอันนั้น
อืม เออหลวงพ่อก็เข้าใจอย่างนั้นแหละเข้าใจเหมือนที่โยมพูดอ่ะแต่ทีนี้ของโยมอาจจะหรือยัง
ยังมีตัวเรากำลังเห็นสิ่งที่ ความรู้สึกอันนั้นกำลังเป็นสิ่งที่ถูกเห็น ถูกปะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นด้วย
ไม่ใช่เออใจเย็นๆกันนะอ่า
ไม่ต้องไปคิดเลยนั่ง อย่างเงี้ยสมมุติว่าเราเมื่อกี้รู้สึกอะไรนะ
ก็
รู้สึกอะไรนะ รู้สึกว่าอะไร
เออเนี่ยเรารู้ไงตรงเนี้ยเรารู้เนี่ย
เรารู้ว่าเรากำลังไม่พอใจอ่ะสิฮะ
ไม่ใช่
เรารู้ว่ากำลังไม่พอใจความไม่พอใจนั้นเป็นสิ่งถูกรู้
ถูกรู้
แล้วเราคือผู้รู้
เป็นผู้รู้
มีสองตัว ถูกปะ
อืม คือบางทีอาจจะ อาจจะงงๆอยู่เพราะว่าบางทีเรื่องภาษานี่แหละมันจะทำให้ทำให้ยุ่งยากมาก
คือไอ้ตัว ตัวรู้เนี่ยตรงเนี้ยมันยากมาก
อืม มันยากยาก
โยมเข้าใจว่ามันยากมากไอ้ตัวรู้ตัวรู้ที่เป็นเรากับตัวรู้ที่ไม่เป็นเราเนี่ยตรงเนี้ยยากมาก
อืม เออใช่ใช่ยากยาก
เพราะว่ามันเหมือนกับมันอยู่อยู่อย่างเงี้ยแหละ
อืม มันมัน
เมื่อเห็นอันนี้ก็จะไม่เห็นอันนี้
ใช่
แต่
คือให้ลองสังเกตที่หลวงพ่อบอกว่าถ้าเป็นเรารู้เนี่ยมันพูดได้บอกได้ว่าอะไรเป็นอะไรอย่างที่โยมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยบอกได้หมดเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยไอเนี้ยเขาเรียกว่าเรารู้ แต่อีกรู้หนึ่งเนี่ยคือมันรู้ตัวเราที่เป็นผู้บอก เป็นผู้เล่าเป็นผู้อธิบาย ถ้าเป็นอย่างนี้พอเก็ตไหมอ่ะ เอาใหม่นะ มีสิ่งใดที่เกิดในจิตในใจ แล้วเอามาบอกคนอื่นได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นมันอยู่ตรงนั้นตรงนี้อย่างเงี้ยหลวงพ่อใช้คำว่าเรารู้ แต่ถ้ารู้เราก็มีอีกสิ่งหนึ่งมารู้เราที่เป็นผู้เล่าผู้บอกผู้อธิบาย เออลองลองไปเทียบเคียงดู
โยมเข้าใจว่าตรงเนี้ยมันทำได้ยากก็เลยเหมือนว่า มันก็ทะลุเอง
เออ
อันอันนี้ทำความเข้าใจของโยมเพราะว่า
เออทำยากอ่ะเข้าใจยาก
เพราะว่าเพราะว่าท่านบอกว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเพราะฉะนั้นให้ทำสอง step ทำไปเรื่อยๆแล้วแบบว่าเดี๋ยวเราก็จะเข้าใจเอง
อืม อืม
อันนี้คือ step ที่โยมเข้าใจว่าท่านสอนให้ดูแบบนี้แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ได้เห็นทันทีในที่สุดมันจะทะลุเอง
อืมอืมอืม อ่า
แต่ว่าถ้า ถ้าใช้เหตุผลมากกว่านี้โยมก็ไม่เข้าใจแล้วค่ะมันมันสุดแล้ว
อ๋อมันอ่าถ้างั้นก็เหมือนกับว่าพักบางทีมันมันนั่นน่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็พักไปชั่วคราวก่อนก็มีแหละอย่างนี้บางคนเนี่ยเหมือนกับว่าเดินหน้าต่อไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเจ้าตัวเขาเขาเขางงแล้วเหมือนกับเขาพักแค่นี้ก่อน แต่บางคนเนี่ยฟังไปอีกหน่อยนะบางทีคุยไปคุยมาเก็ตเลยก็ได้ เออไม่ได้ก็เออพักก่อนแล้วก็ลองลองสังเกตที่เราคุยกับคนอื่นไปก่อนเดี๋ยวก็ ค่อยๆเข้าใจเองหรือบางทีเนี่ยตอนที่คุยแบบนี้ไม่เข้าใจเลยแต่พอโยม กลับไปเข้านอนแล้วไปเอ้ยมันปิ๊งขึ้นมาเลยหัวก็ได้เออเป็นไปได้หมดอ่าเป็นอย่างนี้ เอาทีนี้คนอื่นมีคนไหนที่ไม่เข้าใจอีกมั้งพอที่จะคุยกันได้เออ
โยมเข้าใจที่พระอาจารย์อธิบายแล้วก็ วันนี้ก็กำลังฝึกกันอยู่หมายถึงกำลังฝึกฝึกให้เป็นอย่างนี้แต่ว่า
อืม
ลึกๆเนี่ยมันมีความรู้สึกว่ามันมีอีกธรรมชาติหนึ่งซึ่งโยมไม่รู้มันคืออะไรนะคะ ที่มัน ที่มันเหมือนคอยปกป้องอีตัวเรานี่แหละ โยมยกตัวอย่างสมมติว่าเด็กทารก กำลังดูดนม
อืม
แล้วถูกแย่งนมออกไปมันจะร้องขึ้นมาทันทีเลยตรงนี้ซึ่งมันยังไม่รู้เลยว่าอะไรคือเราอะไรไม่คือเรานะแต่มันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่ ที่มันจะคอยดูแลอีตัวนี้อยู่ ตรงนี้มันคืออะไรคะพระอาจารย์
ก็คือตัวเรานั่นแหละ คือมัน
แต่อีทารกเนี่ยทารกแดงๆเลยนะคะที่
เออคือมันมีความ
ดูดนมดูดนมอยู่แล้วถูกแย่งออกไปเนี่ยร้องจากเลย
ใช่ คือมันมีความยึดมั่นยึดมั่นถือมั่นจริงๆอ่ะมันเป็นขันธ์ห้าเป็นสังขารหมดแต่ด้วยอวิชชาที่มันติดพร้อมมาพร้อมกับการเกิดอ่ะ ไปหลงยึดถือว่าเป็นเราพอเป็นอย่างนั้นปั๊บเหมือนกับว่าถึงไม่เป็นภาษาพูดว่าเขาแย่งนมจากเราเนี่ยแต่ลึกๆอ่ะหมายความว่าเราเสียประโยชน์ไปแล้ว เราเสียประโยชน์เพราะนั้นเราต้องสู้เราต้องฟ้าออกมาหรือว่าเมื่อไม่ได้เราก็ต้องร้องไห้คือมันอยู่เบื้องหลังมันอยู่ลึกๆมากเลย ตรงนี้เขาเรียกว่า
ตรงนั้นมัน
อวิชชาเออเป็น
มันก็คือธรรมชาติของมันอันหนึ่งถูกไหมคะ
คือเป็นมัน
ที่มันจะคอยปกป้องอีกตัวเนี้ย
มันเป็นสัญชาตญาณเป็นสัญชาตญาณอันนั้นเป็นสัญชาตญาณแต่สัญชาตญาณเนี้ย ถ้าเราเข้าใจธรรมะขั้นสูงเนี่ยเราจะรู้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นอวิชชา ทำไมเรียกอวิชชาเพราะมีความยึดมั่นอยู่ ยึดมั่นถือมั่นว่าเขามีการแย่งอะไรบางอย่างไปจากเราและทำให้เราเสียประโยชน์ทำให้เราไม่ได้กินอะไรเนี้ย ซึ่งมันเป็นเป็นความปรุงแต่งชนิดหนึ่งแต่มีความหมายว่ามีตัวตนมีตัวเรา แต่ถ้านักปฏิบัติถ้ารู้ทันก็จะรู้เลยว่าอ๋อมันเป็นความคิดเป็นความรู้สึกก็จะเข้าใจเลยว่าความคิดก็เป็นสังขารความรู้สึกก็เป็นสังขารคือต้องเห็นมัน เห็นความคิดเห็นความรู้สึก เพราะเมื่อกี้เนี่ยที่เราสวดมนต์เนี่ยทุกอย่างเป็นสังขารหมดเลย ถ้าเห็นมันมันก็จะพ้นจากสังขาร อันนั้นไป ถ้าเห็นนะแต่ถ้าไม่เห็นมันก็ยังเป็นอวิชชาอยู่คือยังหลงอยู่ว่า เป็นของเราเขาเอาของเราไปอะไรประมาณอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยเอาเอาชีวิตจริงก็ได้ถ้าสมมติหลวงพ่อจะจะพูดพอให้เห็นภาพนะ สมมติว่าเนี่ยเรานั่งคุยกันตรงเนี้ย สมมติว่าถ้าหลวงพ่อพูดอะไรบางอย่างปั๊บเนี่ย มันจะเกิดการคุ้มครองตัวเองขึ้นมาเช่น คุ้มครองว่า หลวงพ่อเนี่ยรู้ไม่จริง หลวงพ่อเนี่ยโมเมหาว่าเราเป็นอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีตัวเราแล้ว เพราะว่าทำไมถึงเรียกว่ามีตัวเราเพราะว่าคำพูดคำที่พูดออกมาเนี่ย ทำให้เห็นว่ามีการรักตัวเองอยากให้คนอื่นเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจอย่างนี้อย่างนี้ พอนึกออกไหมเออเนี่ยตรงเนี้ยจริงๆมันเป็นความมันเป็นสังขารปรุงแต่งทั้งหมด แต่ถ้าไม่เห็นไม่รู้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวเราจริงๆความรู้สึกอันนั้นเป็นตัวเราจริงๆแต่ถ้าเห็นมันก็แค่ว่าก็เป็นแค่สังขารเหมือนที่เราสวดมนต์ไม่มีแต่สังขารเท่านั้นที่เกิดแล้วก็หมดไป มันอยู่ที่ว่าเห็นหรือไม่เห็น หรือหลวงพ่อยกตัวอย่างอีกหน่อยก็ได้เอาตัวอย่างหลวงพ่อก็ได้ สมมติว่า มีโยมถามว่าหลวงพ่อไปเรียนอะไรมาไปจบอะไรมานะสมมตินะ จริงๆอ่ะเขาถามแค่นี้แหละเช่นบอกว่าหลวงพ่อจบอะไรมาสมมติว่าหลวงพ่อจบป.ตรีนะ ทีนี้ ไอ้ความอยากรู้อ่ะอยากอวดอ่ะ หลวงพ่อก็ขยายเพิ่มเติมบอกว่าหลวงพ่อจบป.ตรีแล้วก็ทำอาชีพอันนั้นอันนี้เพื่อมีชื่อเสียงในสังคมคือพูดเลยเถิดไป ถ้าหลวงพ่อไม่รู้เนี่ยตรงนี้แสดงว่าหลวงพ่อหลงแล้วแล้วก็โชว์โชว์อัตตาตัวตนว่าหลวงพ่อนี่มีความสามารถนะมีความรู้นะ แต่ถ้ารู้ขึ้นมาหลวงพ่อจะรู้เลยว่าเอาเมื่อกี้มันหลงไป หลงไปเหมือนกับว่าไปโอ้อวดว่าเราจบอย่างนั้นเราเป็นอย่างนี้เพื่อให้ดูดีเพื่อให้คนอื่นยอมรับเรา ถ้ามีสติรู้อย่างนี้ขึ้นมาปั๊บก็คือแค่รู้แค่นี้แล้วก็จะทำลายความ ตัวตนได้ ในชีวิตจริงของเรานะลองสังเกตนะเวลาบางครั้งบางคราวมันมันโอ้อวดอะไรบางอย่างเนี่ยเนี่ยจริงๆอ่ะลึกๆคือมันมีความเป็นตัวตนคือมีมานะมีอัตตาอยู่ ถ้าเคยอ่านตรงนี้ออกเนี่ยมันก็ทำให้ละตัวตนได้ เพราะรู้ว่าอันนั้นมันเป็นเพียงแค่สังขารเป็นแค่สิ่งเกิดดับ แต่ถ้าไม่เห็นปั๊บนี่มันมันโชว์จริงๆเลยอันนี้แค่ยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจ มันมีอยู่นะในตัวเองในบางทีเนี่ยมันก็โชว์ขึ้นมาแต่เห็นได้เห็นได้เสร็จก็ทำให้ไอ้ตัวเนี้ยก็ เป็นสิ่งถูกรู้ไปแล้วก็หมดไป เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เห็นกับไม่เห็นนะประมาณอย่างเงี้ย มันมีหลายอย่างเยอะนะหลายอย่างมากเอาเรื่องธรรมะก็เหมือนกันสมมตินะ สมมติว่าอ้าวโยมเป็นผู้เรียนธรรมะทีหลังหลวงพ่อเป็นคนเรียนก่อน ก็รอบรู้อะไรมาเยอะแล้วแหละ แล้วมันก็มีความในใจว่าโยมอะยังไม่ค่อยรู้หรอกหลวงพ่อรู้มากกว่าตรงนี้เห็นแล้วยังมีความเป็นตัวตนอยู่ใช่ไหม ถ้าไม่รู้มันก็ยังยังเป็นตัวตนอยู่นั่นแหละแต่ถ้ารู้เมื่อไหร่มันก็จะรู้เลยว่าความรู้สึกแบบนี้ความคิดแบบนี้มันคือสังขาร แล้วก็มันก็ผ่านไป เพราะนั้นมันจึงอยู่ที่รู้ทันหรือรู้ไม่ทันแค่นั้นเอง เพราะนั้นการปฏิบัติบางครั้งไม่ต้องระวังมากให้มันโผล่มาก่อน เออให้มันแสดงตัวตนก่อนแล้วค่อยรู้เอาแล้วจะเก่ง ใช่ไหมจะเก่งเก่งในการรู้เท่าทัน อ่านี่ยกตัวอย่างมาหลายตัวอย่างเลยนะ พอเข้าใจเนาะ มันมีหมดเลยความเป็นตัวตนน่ะโยมมีหมดแต่ขอให้รู้ทันแล้วก็แค่นั้นแหละมันจะดับความเป็นตัวตนได้ เออเรื่องรู้รู้ทัน เพราะทุกอย่างมันหนีไม่พ้นจากสังขารหรอก ใช่ไหมร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นคือเป็นสังขารนี่แหละ เออถ้ารู้มันก็เท่ากับว่ารู้สังขารแต่ถ้าไม่รู้ทันมันเข้าใจผิดเลยเป็นตัวเป็นตนเป็นเรา ประมาณนี้
เอ่อ จากจากตัวเองนะคะจากการปฏิบัติแล้วจากการรู้ที่ที่ปฏิบัติมา
อืม
เอ่อคือถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถที่จะแยกได้ว่ามันในตัวเราเนี่ยที่เรียกว่าตัวเราเนี่ยมันมีอยู่สองสิ่ง
อืม อืม
คือสิ่งหนึ่งคือสังขาร คือร่างกายจิตใจเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วอีกตัวหนึ่งที่มันอยู่ในตัวเราเนี่ยก็คือธาตุรู้คือ
อืม
วิสังขาร
อืม
ซึ่งมาอยู่ในตัวเราซึ่งไอ้ตัววิสังขารที่เป็นตัวที่มารู้ตัวเราเนี่ยเขายึดว่าไอ้เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นเขา
อืม
เพราะนั้นเราเราก็เลยแบบว่ามันมันจะแยกไม่ออกแต่พอพระอาจารย์บอกว่า ให้ให้ให้กลับมารู้ตัวเราใช่ไหมคะตัวเราเนี่ยก็คือสังขาร
สังขาร
แต่ที่รู้รู้ตัวเรานั่นคือวิสังขาร
วิสังขาร
เพราะนั้นไอ้ตัววิสังขารนั่นแหละที่เขาเคยยึด ว่าไอ้เนี่ยเป็นตัวเขาต่อไปเขาก็จะไม่ยึดแล้วเพราะเขารู้ว่าไอ้เนี่ยเป็นสิ่งที่
อืม
เขาเขาไปรู้
เข้าไปรู้ใช่
เป็นสิ่งที่ถูกรู้
อืม
เขาก็เลยแยกออกจากกันว่าอ๋อที่เคยยึดมาตลอดเลยนะว่าไอ้เนี่ยมันเป็นฉันมันเป็นเรา แต่ว่าพอเห็นว่าไอ้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งถูกรู้คือเขามารู้ไงฮะเขามารู้ว่าไอ้เนี่ยเป็นสิ่งถูกรู้เพราะนั้นไอ้สิ่งถูกรู้เนี่ยก็ไม่ใช่เขา
อืม อืม
เขาก็เลยแบบปล่อย
ใช่ขาดเลย
ฮะขาดเลยฮะ
ขาด อ่า ไม่ติดกันแล้วขาดเลย หลุดเลยอ่ะหลุดเลย เออเนี่ยโยงโยงเข้าใจแล้วถึงได้ได้พูดแบบนี้ได้คือเนี่ยต้องต้องแยกให้ได้ระหว่างสิ่งถูกรู้กับรู้ นะถ้าแยกไม่ได้มันก็เป็นเนื้อเดียวกันเนาะแล้วมันก็จะหลงเออแต่ถ้าแยกออกมาเมื่อไหร่มันมันชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความรู้สึกตัวเนี่ยสติปัฏฐานนี่แหละจะทำให้เกิดการรู้แบบนี้ที่ถูกต้องขึ้น แล้วก็ที่หลวงพ่อนำเสนอก็คือเหมือนกับว่าช่วย ช่วยให้ช่วยโยมอะเพื่อให้เกิดการการรู้ตัวเองนะโดยเอาสิ่งที่อยู่นอกตัวเป็นอุปกรณ์ก่อน พอเป็นอุปกรณ์เสร็จแล้วมันก็กลับมารู้ตัวใช่ไหมกลับมารู้ตัวตรงนี้มันจะมีธาตุรู้แหละธาตุรู้แหละที่เนี่ยจะเรียกว่าธาตุรู้ก็ได้เนาะคือมันรู้ มันทำหน้าที่รู้ทุกอย่างเลยนะรู้ตัวเราด้วยรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเรารู้ทั้งหมดเลย แต่ธาตุรู้มันไม่ใช่สิ่งถูกรู้ ธาตุรู้ก็คือธาตุรู้และคุณสมบัติธาตุรู้คือมันไม่เป็นอะไรไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีเป็นรู้อย่างเดียว